เวที UNGA คือสถานที่สำคัญที่สุดของโลกหรือไม่ คำตอบอาจขึ้นอยู่กับว่าคุณมองยังไง แต่ถ้าคุณเคยได้ยินเสียงผู้นำประเทศต่างๆ พูด ในห้องประชุมขนาดใหญ่ ที่มีคนฟังล้นหลามคุณอาจรู้สึกว่าเป็นเวทีที่เกินกว่าที่จะเป็นเพียงแค่การประชุมธรรมดาแต่ความจริงคือทุกครั้งที่เราเข้าไปนี่คือห้องที่ว่างเปล่า และคนที่ขึ้นไปพูดบนโพเดียมต้องเผชิญกับการรับฟังที่ไม่แน่นอนบางครั้งกลับมีคนนั่งเตรียมสุนทรพจน์ไว้แล้วไม่ได้สนใจใครเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากที่สุด เพราะในความเป็นจริงการประชุม UNGA มักมีบรรยากาศแบบนี้ แต่แล้วทำไมบราซิลถึงเป็นประเทศแรกที่พูดในทุกปี หลายคนอาจคิดว่าเพราะเขาเป็นประเทศใหญ่ หรือมีอำนาจทางการเมืองสูง แต่จริงๆ แล้ว เหตุผลนั้นมาจากประวัติศาสตร์หลังสงครามโลกครั้งที่สองโลกต้องเริ่มต้นใหม่ ในการจัดตั้งสหประชาชาติ ไม่มีใครอยากเป็นผู้นำต้นเรื่องจนกระทั่งบราซิลที่ขึ้นมาเสนอตัวว่า เราจะเป็นผู้นำแรก กลายเป็นประเพณีที่ยังคงใช้อยู่จนถึงวันนี้แม้จะไม่ตรงกับกฎการเรียงลำดับตามอักษรภาษาอังกฤษ แต่ก็เป็นความเชื่อที่เกิดจากเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ภาพที่แท้จริงของ UNGA คือการที่ผู้นำต่างๆ ต้องยืนรอรอบคิวบางคนยืนรอรถตัวเองเหมือนสามัญชนแม้จะเป็นผู้นำระดับโลกแต่ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องรอลูกค้านี่คือความจริงที่แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครความนิ่งในขณะที่ประธานาธิบดีสหรัฐพูดก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องเงียบลงแม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม คำถามที่ต้องถามคือถ้าผู้นำไทยไม่ไป UNGA จะเสียเปรียบหรือไม่ หลายคนอาจคิดว่าเสียโอกาส เพราะเป็นโอกาสในการพบปะผู้นำระดับโลก แต่จริงๆ แล้วผู้แทนถาวรของไทยสามารถสื่อสารแทนได้ดีทั้งนี้ความสำคัญของ UNGA ยังไม่ใช่แค่การพูดแต่คือการเข้าถึงเครือข่ายโลก และโอกาสในการสร้างเครือข่ายกับบริษัท และสมาคมชั้นนำแม้จะไม่มีใครคาดคิดว่ากัมพูชาจะมีการบีบน้ำตาของผู้นำในเวทีนี้แต่ความจริงคือภาพนั้นจะถูกจารึกไว้เป็นบทเพลงของโลก แต่แล้วความจริงที่แท้จริงคืออะไร คุณคิดว่าการไม่ไป UNGA ของผู้นำไทย เป็นการเสียโอกาสหรือไม่ หรือคุณคิดว่าผู้แทนถาวรที่พูดแทนนั้นพอสมควรหรือไม่ ลองคิดดูแล้วบอกเราในคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไร